ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่ผมรัศนีวันนี้ก็จะมาพูดถึง Zerg กันนะจะพูดถึงว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยคือควรจะเอาเล่น build order อะไรดีก็ถึงจะเอาไปต่อยอดได้นะซึ่งก็ เริ่มกันเลยนะ โอ้ดีแป๊บนึงนะ ก็โดยปกติเนี่ยผู้เล่น StarCraft ก็จะเลือกเล่นเผ่าพันธุ์ที่ตัวเองชื่นชอบหรือถนัดที่สุดเพียงเผ่าพันธุ์เดียวแล้วก็เล่นได้เทพไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็ main ของผมเป็น Zerg อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้จะอธิบายกัน นิดมากกันหน่อยนะแต่ก็อาจจะมีตกหล่นกันไปบ้างนะก็ขออภัยออเดอร์ค่อนข้างเยอะ สำหรับ build order ที่เราจะใช้กัน ในกรณี starting Zerg เนี่ยก็อาจจะเป็นเล่นในส่วนของ 17 17 17 นะก็คือ17 แรกแปะ hatchery 17 2 แปะ spawning pool แล้วก็ 17 3 แปะในส่วนของ extractor แน่นอนแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้สลับกันได้ตลอดนะสำหรับตัวสูตรนี้แล้วก็เป็นสูตรที่ใช้ในการ เล่นพื้นฐานคือ ไว้ใช้ในการตั้งบอร์ดเกมได้ดีพอสมควรเลยนะก็เริ่มต้นมา opening ก็เซตอะไรให้นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะ overlord ตัวแรกเราก็จะสั่งให้แรลลี่ไปที่ฐานศัตรูนะเพื่อใช้ในการ scout นะแล้วก็เตรียมกด worker หนึ่งตัวแล้วก็เตรียมกด overlord นะซึ่ง overlord ตัวที่2เนี่ยเราจะให้ไปอยู่ที่ฐาน2ของเรานะเพื่อป้องกันการเล่นในส่วนของ proxy นะ ก็ถ้าเกิดพอ cap เต็มช่วงนี้ก็ให้เอา worker หนึ่งตัวเนี่ยวิ่งไปทำการแปะ extractor แล้วก็กด worker มานะแล้วก็ค่อยทำการขายในส่วนของ extractor ทิ้งเพราะเนื่องจากว่า unit ของ Zerg เนี่ยเวลาที่เขาเอา worker เนี่ยไปสร้างฐานเนี่ยคือเขาจะเสีย ในส่วนของworker ทิ้งไปเลยเพราะฉะนั้นก็ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะเวลา pop cap เต็มนะแต่ก็จะมีผลแค่ตอนช่วงต้นเกมนะแน่นอนว่า ก็ระหว่างนี้ก็ปั๊ม worker ไปเรื่อยๆนะ ก็17แรกหรือก็คือตัง200เนี่ยก็ rally worker หนึ่งตัวไปที่ฐาน2นะพอถึงฐาน2ปุ๊บก็ ตังถึง300แล้วก็ได้ทำการแปะ hatchery ไปนะ17ที่2ก็ได้ทำการออกในส่วนของextractor นะเพื่อทำการเตรียมพร้อมกับการเก็บแก๊สส่วน overlord ตัวที่2ที่วิ่งมาถึงฐานก็ให้บิน stand อยู่แถวนี้แน่นอนเลยว่าพอขึ้น17ที่3ก็เตรียมตัวในส่วนของการออกในส่วนของ spawning pool นะ spawning pool ก็ แน่นอนเลยว่าตอนเนี้ยคือเมื่อเราอีกสักพักหนึ่งเนี่ยคือตังเราจะเหลือตอนนี้คือ player จะมีทางเลือกนะว่าจะเลือกที่จะออก expand ฐานที่3เลยหรือจะเลือกที่จะออกในส่วนของ Queen นะซึ่งผมจะออกในส่วนของ Queen แล้วก็เดี๋ยว supply ที่20ก็เดี๋ยวจะทำการออกในส่วนของ overlord นะเพื่อเตรียมรองรับในส่วนของ Queen ที่กำลังจะออกมาในอนาคตนะ เดี๋ยวต่อ วันนี้ก็ดูลาดเราไปก่อนนะส่วน overlord ก็ให้บินแถวๆนี้นะคือ Zerg เขาจะเก่งในเรื่องด้านการเล่นแบบ control นะเพราะว่า unit ที่ใช้ในการ scout ของเขาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ใช่ scout ดิใช้ในการดูพื้นที่มากกว่า ก็ spawning pool เสร็จก็ให้ทำการอัปเกรดในส่วนของ Metabolic Boost นะเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับ Zergling กด Queen มาฐานละหนึ่งตัว แล้วก็ออก Zergling จำนวนหนึ่งนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว player ว่าจะออกตัวไหนแน่นอนว่า100แก๊สเนี่ยเราก็จะอัพในส่วนของ Speedling Zergling กับSpeedling Zergling ก่อนนะ หลังจากนั้นแก๊ส100แก๊สที่2เนี่ยเราทำการออกในส่วนของ Speedling Overlord นะก็คือตรงนี้ ก็บินออกมาก็ออกไป scout นะ มี Overlord ก็บินบินเป็นไปนะอย่าเพิ่งเอา Overlord เข้าไปนะเพราะอาจจะตายได้เพราะตอนนี้คือเรายังไม่มีในส่วนของ Speedling Overlord นะก็ร้อยที่สองก็ทำการออกในส่วนของ Speedling Overlord นะ Queen ออกมาก็ใช้ skill ในส่วนskill 2นะ skill Eject Lava นะ นี่ก็เอา Zergling เดินเล่นไปก่อนนะ คือพยายามยังไม่ต้องสุดเสียงมากเพราะ Zergling เป็น unit scout คือเขาจะสู้ใครเขาไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดไม่เยอะจริง ก็พยายามจะทำ supply block ประมาณ supply สัก20 20เหลืออีกสักสองตัวจะบล็อกเนี่ยก็พยายามควรจะออกในส่วนของ supply ได้แล้วนะ คือผมทำ supply block ก็ เรื่องปกติ พยายาม eject lava เรื่อยๆนะ แล้วก็ร้อยที่สามให้ทำการออกในส่วนของ Tech Up นะ เพื่อเตรียมเล่นในส่วนของ การเล่น tech lair นะ แล้วก็ เมื่อถึงระดับหนึ่งเนี่ยคือเพื่อ keep space หน้าฐานเต็มที่ก็ทำให้ทำการเอา Queen ไปยืนอุดไว้แล้วก็พร้อมกับวางสอง Evolution Chamber แล้วก็ Roach Warren เพื่อป้องกันการ วิ่งเข้าบ้าน ก็สักพักหนึ่งก็ให้ทำการออกในส่วนของ Double Extractor นะเพื่อทำการ ไม่ใช่ Double เรียกว่า Triple เลย Triple Extractor นะเพื่อเตรียมรับในส่วนของ tech ต่อไปนะ เดียว Queen Supply เต็มก็ออก supply เพิ่มนะ ทีนี้ก็จะออก ก็ออกส่งสอง Overlord นะเพื่อทำการ เตรียมรองรับ Roach นะแล้วก็เมื่อ block cap ก็ให้ทำการออกในส่วนของ Overlord เลยนะ นี่ก็ผมเอา Queen eject lava ไปก่อนนะ ก็กด Roach มาจำนวนหนึ่งนะ ก็ Overlord อีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็เมื่อ Overlord เสร็จก็ให้ทำการอัพในส่วนของ Speedling Over อัพเป็น Overseer แล้วตัวที่ scout ก็ถ้าเกิดหลังจากที่ในช่วงเนี้ยคือหลังจากที่ Speedling Overlord เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทำการ ส่ง Overlord ไป scout เลยก็ได้อันนี้คือผมลืม เดี๋ยว queen ขยาย creep ไปนะ ก็ lair เสร็จตอนนี้คือเมื่อ lair เสร็จเนี่ยก็จะมีทางเลือกอยู่2ทางเลือกนะก็คือ อาจจะทำการออกในส่วนของ Tech Hydra หรือจะออกในส่วนของ Tech Mutalisk นะซึ่ง ผมจะเลือกออกในส่วน Tech Mutalisk นะเพราะว่า Tech Mutalisk มันสามารถใช้ในการกดดันศัตรูได้ดีกว่า ในด้านการปั่นอีกบวก economy แล้วก็ มานาทีที่5ก็ควรจะออกในส่วนฐาน2ได้นะถ้าเกิดในช่วงนาทีที่3เรายังไม่ได้ออก set queen ไว้เป็นประมาณ แล้วก็ออก queen จำนวนหนึ่งนะเพื่อเซตในช่วง เซตเพื่อใช้ในการ space creep นะคือเราจะใช้ queen จำนวน หนึ่งนะมีประตูเข้ามาแล้ว กลับเข้าบ้านนะกลับเข้าบ้าน ก็อย่าลืมอัปเกรดด้วยนะแล้วก็อัปเกรดในส่วนของ
Spawn more overlords. We must place that on
ส่งลิงผมก็ออกไป scout แล้ว Overseer ก็ เมื่อ Overseer ประจำตำแหน่งพร้อมก็คอยส่ง Overseer ไป ดูลาดเราเรื่อยๆนะเพื่อดูว่าศัตรูเขาทำอะไรอยู่ ตอนนี้คือสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นก็คืออยู่กับตัว player นะ จริงไม่ไหวก็กลับนะ
Not enough energy.
โย Overseer ผมตายไปนิดนึง ส่วน skill Overseer เนี่ยไอตัว challenging เนี่ยก็แนะนำให้ออกนะเพื่อใช้บ่อยๆนะเพื่อที่ว่าจะได้ ใช้ในการ scout หาศัตรูนะ
We require
ก็หลังจาก spy เสร็จก็ผมก็จะออกในส่วนของ ขยาย creep ไปเรื่อยๆ ถ้าคิดว่าหน้าบ้านไม่แข็งพอจะออกในส่วนของ
We require more Vespene gas.
spy สักอันหนึ่งก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดหลังคิดว่าหลังบ้านอาจจะมีตัวคนมานี่ก็ทำการออกในส่วนของ spore crawler ไว้ก็ได้นะ ก็ควรจะมี Overlord สักตัวนึง ที่ผมจะเซตไว้ ยิงให้เป็น detector เลยควรจะมี Overlord สักตัวนึงนะคือไปยืนอยู่ในตำแหน่งนี้เพื่อที่ว่าจะได้
We require more
ประตูมาเขาจะได้ รู้ทันก่อนนะ ก็ล็อก Overseer ให้พร้อมนะ
Mineral field depleted.
ก็ Mutalisk ประมาณ8ตัวก็ประมาณใช้ในการกดดันได้นะ
Spawn more of mutation.
Mutalisk ประมาณ8ตัวก็ใช้เอาไปถุยฐานศัตรูได้นะก็พยายาม เก็บพวกข้อมูลนะแล้วก็ทำการอัปเกรดด้วยนะ
Require more mineral field.
แล้วก็อัพในส่วนของ Burrow นะเพื่อทำให้ unit ของเรา ทำยิงได้
Require more Vespene gas.
นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคือสำหรับในส่วนของ Zerg เนี่ย ก็เดี๋ยว set queen พยายามใช้พวก creep tumor เนี่ยมันเป็น skill ฟรีคือพยายามขยายบ่อยๆแล้วก็ Mutalisk คือเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก8ตัวก็เอาไปตุ๋ยบ้านศัตรูเลยก็ได้นะอันนี้คือฝั่งเขามีในส่วนของ จรวดนะจรวดก็จะใช้จะสู้ลำบากหน่อยก็ออกตัวนะ
More overlords.
เดี๋ยวออก detector มา ไว้ในบ้านขยาย creep เรื่อยๆนะคือพยายามขยาย creep เรื่อยๆ แล้วไม่รู้ศัตรูทำอะไรก็ ส่ง Overseer ไปดูนะ ก็เวลาที่ Overseer มาถ้าเกิดมีโอกาสก็ปล่อย corruption ใส่ฐานศัตรูเป็นเพื่อทำให้ production เขาก่อได้ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาเล่น Zerg คือพยายามต้องมีฐานนะมากกว่าศัตรูเสมอนะเพื่อที่ว่า economy จะได้ทันคือ Zerg เขาค่อนข้างเก่งเรื่องการหาตังค์นะ ผมว่าเรามาปั่นประสาทเขา นี่นู่นนี่นั่นนะ วันนี้ก็
A creep tumor is under attack.
เรียกว่าไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะสำหรับตัว Zerg
Mutation.
ในก็มีสลิปออกมาก็ปั่นประสาทเรื่อยๆนะ
A creep tumor is under attack.
พยายามต่อ นิดต่อหน่อยได้นะส่วน คือส่วน Roach จะใช้ Roach เนี่ยคือมันวิ่งในดินได้ก็จะอัพในส่วนของ
Attack.
Tunnel Crawler ก็ได้นะเพื่อที่จะได้จะเอาไว้ตุ๋ยฐานศัตรูนะ นี่คือผมเห็นนะ unit เขาออกมาเพียงตัวเดียวนะ
Spawn more overlord. Our forces are under attack.
เดี๋ยว Overseer ถอยนะ คือเวลาเจอ Terran เขาจะลำบากหน่อยที่ว่า Terran เป็น range unit ส่วนใหญ่ เห็นว่าสู้ไม่ได้ก็ถอยนะคือพยายามปั่นประสาทไปเรื่อยๆนะเล่น Zerg พยายามโจมตีหลายๆทางนะเพื่อที่ได้ดึงประสิทธิภาพจากกองทัพ Zerg ได้สูงสุดนะ นี่ผมก็ตุยบ้านนะ
Mineral field
ก็อย่าลืมออกในส่วนของ economy ด้วยแล้วกันนะ ผมเห็นออก army ของเขาหลุดออกมาก็ ตี unit ไปเรื่อยๆนะ
Our forces are under attack.
พยายามตี คือเวลาเล่น Zerg นี่คือพยายามต้องตีหลายๆทาง จะเห็นว่า ออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะ ที่ผมเรียกเดี๋ยวรวมกองทัพ
Mineral field depleted.
ถ้าเกิดกรณีที่ Overlord ถูกเจาะมาเนี่ยถ้าเกิด Overlord ถูกเจาะมาก็เอา Overlord เข้าบ้านไปเลยก็ได้นะ
Mineral field
เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ถูกตีนะ ที่ผมให้ Roach ก็ฟื้นเลือดแป๊บนึงนะ
Spawn more overlords. Unacceptable.
ทำวนต่อนะคือ อันนี้คือผมให้โรสเขาฮิวตัวเอง ต่อเรื่อยๆนะคือต้อง พยายามมาปั่นประสาทศัตรูบ่อยๆนะ นายหาได้ ก็ จังหวะหนึ่งก็อย่าลืมเอาพวก worker ไป ขยับด้วยนะในกรณีที่แบบสำหรับผู้เล่นใหม่ที่คุม queen ไม่ค่อยทันก็จะหลังจากที่ queen หมดหน้าที่ไปแล้วเนี่ยก็ เอา queen ทั้งหมดในฐานนะมาเพื่อ space creep ก็ได้นะถ้าเกิด
Spawn more overlords.
ใช้ challenging ให้เป็นประโยชน์นะ
Mineral field depleted. Our forces are under attack.
ก็สักพักหนึ่งก็ถ้าเห็นว่า ลูกเกม คือถ้าเห็นว่าไม่มีความเริ่มมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้น tech ก็ขึ้น tech ไปเลยก็ได้นะ ผมให้ Mutalisk ไปต่อ ฐานเรื่อยๆ
Mineral field depleted.
พอเขามาก็หนีนะคือ อย่างที่บอกไปคือ unit Zerg เขาไม่เก่งนะคือ แต่ความเก่งของ Zerg มาจากการโจมตีหลายๆแนวแล้วก็การลุมจิกนะ อันนี้คือสังเกตว่าผมตีสองฐานพร้อมกันเลยนะ ถ้าเห็นว่าเสียเปรียบก็คือพยายามไม่ต้องตีนะ กดไปเรื่อยๆ ผมเห็นนะไม่คุ้มก็ถอยละก็ยิงต่อนะ
Are under attack.
นี่ฝั่งก็น่าจะหมดสภาพแล้วนะ
Mineral field depleted. Our forces are under attack.
อย่า ลืมออกฐานด้วยนะเพราะอย่างที่บอกไปคือ Zerg พยายามควรจะมีฐานมากกว่าศัตรูเสมอนะ
We must place that
ก็อย่าลืมสละอย่าลืมมัวแต่บุกแล้วลืมขยาย unit ก็ไม่ดีนะก็ส่งกันไปนะสำหรับ Zerg ก็เรานี้นะ ตีหลายแนวแล้วก็อ่านให้เยอะกว่าศัตรูขยายคลิปเรื่อยๆคือ เรื่อง macro คือกิจกรรมให้เขาทำของ Zerg ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้น ของนี้ก็ค่อนข้างเล่น ไม่ค่อย friendly กับผู้เล่นใหม่สักนิดนึงนะก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์กับทุกคนนะก็พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะ